เหรียญ2บาทสีทองปีพ.ศ. 2557 ติดอันดับที่1เหรียญหายาก เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมณปัจจุบัน เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมวันนี้เรามาดูเหรียญสะสมเหรียญ2บาทที่มีหมุนเวียนในปัจจุบันเป็นเหรียญ2บาทที่หายาก แล้วก็ติดอันดับด้วยนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ2บาทสีทองปีพ.ศ. 2557ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระองค์ก็จะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ พระองค์ ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญที่ติดอันดับนะคะ หายากมากๆ เมื่อก่อนก็จะเป็นเหรียญสีเงินนะคะที่ผลิตออกมา แล้วก็เขาก็หยุดผลิตไป แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็น ธนบัตรเปลี่ยนมาใช้เหรียญ2บาทสีทองนะคะ เนื่องจากจะมีปัญหากับพ่อค้าแม่ค้า เพราะว่าเหรียญ2บาทสีเงินก็จะมีความใกล้เคียงกับเหรียญ1บาทนะคะ ก็เปลี่ยนมาใช้ เหรียญกระสาบ ชนิดราคา2บาท ปีพ.ศ. 2557 เป็นสีทองแบบนี้นะคะจำนวนการผลิตของเหรียญปีพ.ศ. 2557 ชนิดราคา2บาทจำนวนการผลิตอยู่ที่3 ล้านนะคะ 28,100 เหรียญถือว่าน้อยมากๆถ้าเทียบกับประชากรไทยของเรานะคะ เขาได้จัดอันดับมาเป็นอันดับที่1หายากเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ ย้ำว่าที่ชอบสะสมเวลาไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดอาจจะพบเจอเงินทอนชนิดราคา2บาทลองพลิกดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะ มี บอกพ.ศ.นะคะ ต้อง เป็นพ.ศ. 2557 นะคะ หลังวัดสระเกศนะคะ หรือว่าวัดภูเขาทองนั่นเองนะคะ เพื่อนๆพบเจอแบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญ UNC มีการซื้อขายกันถึงหลัก 50 บาทถึง 80 บาท ถ้าเป็น UNC นะคะ แต่ว่าถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้นะคะ ก็ มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 20 บาทขึ้นไปนะคะ อยู่ที่คนสองคนตกลงกันนะคะ ว่าจะซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ เหรียญแบบนี้ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมต้องเก็บนะคะ ต้องเก็บได้เก็บเลย เพราะว่าเหรียญติดอันดับต่อไปในอนาคตสดใสแน่นอนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีราคาเป็นร้อยเป็นพันก็อาจจะเป็นได้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ติดอันดับนะคะ เพราะฉะนั้นพี่จอยก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ ว่าพบเจอเหรียญปีพ.ศ. 2557 ชนิดราคา 2 บาทที่มีหมุนเวียนในปัจจุบัน พบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามา พี่จอยบอกเสมอมานะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตนะคะ หรือว่าเราจะ ออมวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรนะคะ ในวันข้างหน้าอาจจะมีค่ามีราคามากกว่านี้อีกนะคะ พบเจอก็ เก็บได้เก็บเลยนะคะ หาเหรียญที่มีความสวยงามชัดเจน แล้วก็สึกหรอน้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามพี่จอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชม คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากมายนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ